อันที่สองก็คือ <coughs> ของ ไอ บี เอ็ม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่ารักนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ ชอบนะครับ ก็ลองไปดูในเว็บไซต์เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือว่า ไอ บี เอ็ม ต้องการทำแพลตฟอร์มก็คือเป็น Food Trust นะครับ ก็คือเป็นระบบนิเวศของ เอ่อตัวอาหารนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับเขาก็ต้องการให้ มีการเอา Blockchain เนี่ยมาช่วยเพื่อสร้าง Ecosystem สำหรับผู้ผลิตผู้ Supplier Manufacturer Retailer นะให้สามารถอยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุขนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น showcase นะครับ ชื่อ ไอ บี เอ็ม Food Trust นะครับ ใช้ Blockchain ในการสร้าง นะครับ ความน่าเชื่อถือนะครับ ในแง่ของ Supply Chain ทางด้านอาหารนะครับ เพราะว่าอาหารนั้นก็จะมีข้อเสีย ตรงที่เรื่องของตัว จุดแหล่งกำเนิดนะครับ เรื่องของตัวการใช้ ยาฆ่าแมลง การ ใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การ เหลื่อมล้ำของราคาอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่สองนะครับ <coughs> ตัวอย่างที่สามชื่อ NetPakk นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกว่า NextPakk นะครับ next ที่แปลว่า ไปข้างหน้านะ next แล้วก็ P A K K นะครับ อันนี้เป็น จุดที่ พยายามที่จะแก้สิ่งที่เรียกว่า the last mile problem เนี่ยนะครับ คืออะไรนะครับ เนื่องจากว่าตัวทางด้านในแง่ของ e-commerce เนี่ย นะครับ โดยเฉพาะที่เป็นลักษณะส่งข้ามประเทศเนี่ยนะครับ กว่าที่จะมาถึงที่คนที่ส่งที่เป็น local เนี่ย แล้วจาก local ไปหาหาลูกค้าเนี่ย มันค่อนข้างลำบากนะครับ <coughs> ในลักษณะของ last mile problem ก็คือว่าหนึ่งคือว่าจะ จ่ายเงินกันยังไงนะครับ แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ความมั่นใจของลูกค้า ลูกค้าจะ ไม่สามารถที่จะรู้เลยว่า ผู้ที่จะมาส่งเนี่ยจะมาส่งเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ตรวจสอบยากว่าตกลงไอ้พัสดุเนี่ยอยู่ตรงไหน และที่ซ้ำร้ายก็คือว่า เอแล้วเขาจะพูดง่ายๆจะมาส่งของเราไหมนะครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น ตัว the last mile problem เนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจนกระทั่งมีไอ้บริษัทเนี่ยครับเขาต้องการเขาเป็น delivery service company นะครับ คือจุดประสงค์เขาก็คือว่าเขาเนี่ยใช้คอนเซปต์เหมือน Uber เลยครับ เพียงแต่ว่ามีเรื่องของตัว Blockchain เข้าไปช่วยนะครับ ก็คือว่าเขามี เหรียญ <coughs> นะครับซึ่งก็จะเป็นเหรียญของเขาหรือเหรียญของใครก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นลักษณะของตัวน่าจะเป็น Ethereum มากกว่าคือ Smart Contract นะครับก็คือว่าคนที่จะมาอยู่ในระบบแบบนี้นะฮะระบบนิเวศแบบนี้ก็คือจะต้องมีเหรียญเป็นตัวประกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็คงได้เรียนเรื่องของ Proof of Stake นะครับก็คือว่าเขาจะต้องมีเหรียญอยู่จำนวนหนึ่งแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขามีเหรียญอยู่จำนวนหนึ่งก็คือหนึ่งเขามีความเชื่อถือน่าเชื่อถือแล้วแน่ๆนะครับสองก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าของไปส่งไม่ถึงเขาก็ริบเหรียญนี้นะครับก็คือพูดง่ายเป็นตัวประกันแหละแล้วถ้าเกิดสมมุติของไปถึงแล้วนะครับเงินที่เขาจะได้ก็ได้เป็นเหรียญนะครับก็คือเหรียญก็คือคนที่จ่ายก็จ่ายเป็นเหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้ เขาก็จะได้ก็ต่อเมื่อเขาเอาของไปส่งนะครับลูกค้าก็สามารถเทรด แทร็กได้ว่าตอนนี้ลูกเอกพัสดุอยู่ที่ไหน นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็ก็เป็นลักษณะที่ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของตัวการส่งของที่จะต้องมามีลักษณะที่ข้ามข้ามประเทศนะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสะดวกสบายแล้วก็เกิดความน่าเชื่อถือขึ้น ก็คงจะทิ้งไว้ประมาณนี้ครับสามตัวอย่างครับขอบคุณครับ